สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันที่คิดถึงค่ะ คิดถึงนะคะ ก็เลยมาหานะคะ และก็ด้วยสถานการณ์ด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็เอาต้องกักตัวอยู่บ้านหยุดอยู่บ้านเพื่อชาติกันอีกแล้ว เหมือนเราพูดประโยคนี้กันไปแล้ว <laughs> มันพูดหลายรอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละนะคะ วันนี้เราก็เลยคิดว่าเอ้ยมาส่งต่อคอนเทนต์ดีๆน่ารักน่ารักส่งรอยยิ้มให้ทุกคนนะคะ เนื่องด้วยว่าทุกคนก็หยุดอยู่บ้าน เราก็กักตัวอยู่บ้าน ก็แก๊ปก็มาส่งอาหาร ปกติแล้วเนี่ยแก๊ปก็จะคอยส่งอาหารให้ทุกๆคน วันนี้เราก็เลยจะให้แก๊ปเนี่ยส่งอาหารให้ตัวเองกันบ้าง เราก็เลยจะสั่งแก๊ปให้แก๊ปกิน <laughs> นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ โอเค เรามาช่วยกันเลือกดีกว่าว่าเราจะสั่งอะไรยังไงกันบ้าง ตอนนี้เรายังมีปัญหาอยู่ว่าเราจะปักหมุดที่ไหน เพราะว่าปกติเราปักหมุดที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วแก๊ปก็เอาอาหารมาส่งให้ที่บ้านเรา แล้วถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะส่งให้เขา เราต้องให้เขามาบ้านเราไหมเอ๊ะ หรือว่าเราปักที่ร้านแล้วมาที่ร้านได้เลย มาลองดูกันค่ะ วันนี้ละค่ะเราก็จะมีงบทั้งหมด 1,000 บาทนะคะ เราลองปักที่ไหนดีคะ
เราต้องเลือกร้านก่อนหรือเปล่าคะ
เอาอะไรก่อน
อืม
มนนมสดไหม
มนก็ได้ค่ะ
เราจะปักมนนมสดให้แก๊ปกินมนนมสด แล้วเราก็เลือกมนนมสด มันจะตลกไหม พี่เลือกก่อนละกันนะร้านแรก เราเลือกมนนมสดนะคะ สิ่งที่มันต้องมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มถูกไหมเราก็จะสั่ง signature นะคะ เป็นนมจืดแก้วนะคะ แล้วก็เอาปังสังขยาไข่ แล้วก็เอาเนยช็อกโกแลต หรือว่าสังขยาใบเตย
ว่าเกินแล้วหรือเปล่าคะ
ไม่เกินไม่เกินได้
ไม่จำกัดงบใช่ไหมคะต่อคน
เอาให้เขาพออิ่มขนมปัง 2กับ
ดีเลยค่ะ นมหนึ่ง
นม 1ตอนนี้นะคะ เราก็จะสั่งปังสังขยา1ช็อกโกแลต1แล้วก็นมจืดนะคะ ให้มนนมสดที่มนนมสด <laughs> นี่นะคะ นี่คือแก๊ปคนแรกนะคะ เราจะสั่งให้ทั้งหมด10คนเนี่ยมันเป็นความตลกของตรงนี้นะคะ ทุกคนที่มนนมสดกันนมนมสดเนี่ยนะแล้วเราก็จะบอกเขาว่าชื่อนะคะ ชื่อพี่ธนกร สั่งให้พี่นะคะ ได้รับของแล้วทานให้อร่อยนะคะ ขืนๆว่ะอ้อ
<laughs>
ส่งไปเลยเนาะคนแรกเสร็จไปละคนต่อไปอ้อสั่งอะไร
เอาเมนูที่กินทุกเที่ยงแล้วกันค่ะสุกี้ค่ะสุกี้
สุกี้ที่ไหนอะช้างเผือก
ได้ค่ะ
ร้านดังเชียวเดี๋ยวเขาตอบกันมาแล้วขอบคุณครับ ต่อไปนะคะสุกี้ช้างเผือกเราเหมือนจะแบบเอาร้านดังเชียงใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs>
สุกี้หมู
ใช่ค่ะ
original น้ำหรือแห้ง
แห้งแล้วกันค่ะ
ถุงเดียวไม่อิ่ม2ถุงเลยดีกว่าเวลากินก็กิน2ถุงค่ะนี่นะคะเราก็จะสั่งเป็นสุกี้หมูนะคะ แห้งนะคะ2ถุงเผื่อพี่เขาไม่อิ่มได้คนขับแล้วนะคะ ชื่อพี่ชัยวัฒน์ให้พี่นะคะอ้อพูด
พูดว่าอะไรคะ
สุกี้ช้างเผือกอ้อเป็นคนเลือกเพราะฉะนั้นให้อ้อส่งมอบให้พี่เขา
คิดไม่ออกเลยค่ะแปลกๆเหมือนกันนะคะสั่งให้คนอื่น
<laughs> พอสั่งแล้วจะรู้สึกแปลกๆแต่เป็นความแปลกๆที่รู้สึกดี
สั่งให้พี่นะคะ
ก็อะทำอะไรเหรออยากรู้
ส่งไปแล้วค่ะก็คือมันคือชื่อพี่อิ๊กไม่ได้
ตาบอดค่ะเลือกร้านค่ะ
มิวค่ะ
ร้านนมใช่ไหม
มิวครับ เอาโตและสด
มันมีในแก๊ปใช่ไหม
นั่นน่ะสิมี
อ้าว <laughs> จบเลย
ทำไมไม่กินบ่อยอ่ะ
ไม่มี
ใกล้ๆกัน
อ้าวร้านอะไรดี
มีร้านอะไรที่ใกล้เคียงโตและสด
มนนมสด
พี่เอาไปแล้วบอสใส่เจียเสียใจด้วย
เอาแมคโดนัลด์ไหมอุ้ยไม่เอาให้คิดอีก
<laughs>
โจ๊กสมเพชร
อ่า
ไม่ชอบกินโจ๊ก
ไม่ชอบกินแฮ่ก่อนจะคือกินบอหาสั่งพี่แก้มกินบอ
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยวเส้นคุก
อ่าก๋วยเตี๋ยวเส้นก็ได้ครับ
เดี๋ยวเส้นคุกก็อร่อยเส้นเล็กเนาะเอาเส้นอะไร
มีเหลืองครับ
มีเหลืองเลือกให้ตัวเองกินด้วยนะ เย็นตาโฟไหม
ยังไม่เคยกินเลยครับ
ต้องลองเอามีเหลืองเหมือนกันไหมหรือว่า
หมายถึงให้แคปลองใช่ไหมครับ
ใช่ เส้นเล็กดีกว่าพี่ว่าเย็นตาโฟ
<laughs> อ่าได้ครับได้ครับ
เพิ่มไข่ออนเซ็นไหมเพิ่มเอาเกี๊ยวทอดด้วยเนาะร้านนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นคุกนะคะเราสั่งมีเหลืองคุกก็เย็นตาโฟคุกเพิ่มไข่ออนเซ็นแล้วก็เพิ่มเกี๊ยวกรอบให้ด้วย
เพิ่ม
ปัญญาตาปัญญาแล้วอ่ะตาปัญญานะคะเลือกอะไร
คิดก่อน
สันใน
เขาจะกินเปล่า
เนื้ออบ
รอบนี้นะคะพี่ภาคภูมิบอสจะบอกอะไรกับพี่ภาคภูมิค่ะ
สั่งให้พี่ภาคภูมิครับทานให้อร่อยนะครับ
สั่งให้พี่ภาคภูมิครับทานให้อร่อยนะครับ
จ้ะ
ขับรถปลอดภัยรวยๆครับ
ขับรถปลอดภัยรวยๆครับส่งแล้วนะคะ อ่ะร้านต่อไป
บะหมี่สามเหลืองแล้วกันนะคะ
โอเคโอเคอันนี้ก็ดังนี่ก็ดังหลังมอ
เหลืองอ่อนเหลืองเข้มเหลืองพาสเทลสามเหลืองไง
อ๋อ
เอาอะไรคะบะหมี่สามเหลืองหมูแดงมีบะหมี่ด้วยมีข้าวด้วย
ข้าวหนึ่งบะหมี่หนึ่ง
โอเคงั้นเอาเป็นข้าวหมูกรอบกับบะหมี่หมูแดงไหมจะได้กินทั้งหมูแดงและหมูกรอบนะเป็นข้าวหนึ่งบะหมี่หนึ่ง
ได้
อ่ะอ้อจะบอกอะไรพี่สมเกียรติ
ทานให้อร่อยนะคะ
สั่งให้พี่นะคะรับของแล้วทานได้เลยค่ะอะไรเงี้ยว่าไป ร้านต่อไปมีความสนุกสนานเหรอ ยังไงนะครับงง
<laughs> ใครครับ
บอสพี่ภาคภูมิแก รับของแล้วพี่เอาไปทานได้เลยครับ อ๋อมันไม่ให้เราสั่งมันถามเราว่าจัดงานเลี้ยงใหญ่ใช่ไหมขีดจำกัดห้ามเกิน4รายการต่อรอบโปรดรอให้คำสั่งซื้อปัจจุบันเสร็จก่อนแล้วค่อยรออีกครั้งมีงานเลี้ยงใหญ่ใช่ไหมวะ
อ๋อต้องให้ออเดอร์หนึ่งสองสามเสร็จก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่เขายังไม่เสร็จอีกเหรอมันเป็นร้านดังทุกอันเลยใช่ไหมมันก็เลย่ต้องรอคิวต้องรอคิวทุกร้านไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นคุกนะคะสุกี้ช้างเผือกนะคะมนนมสดก็เยอะนะคะบะหมี่สามเหลืองนะคะมันเป็นร้านที่ต้องรอคิวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอเซตนี้นะคะ4ร้านแล้วเดี๋ยวเรามาอีก6ร้าน
ใช
พี่ชัยวัฒน์ของใครใช่จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะได้ของแล้วทานเลยค่ะจริงอ่ะมีคนจริงอ่ะได้รับของแล้วทานได้เลยค่ะสั่งให้พี่นะคะได้รับของแล้วทานได้เลยค่ะจริงอ่ะพี่ถามจริงอ่ะจริงค่ะ
เดี๋ยวนะ
ร้านต่อไป
พี่บอส
อีกแล้วเหรอ
แกเลือกไปกี่ร้านละ
อันเดียว
เอาร้านอะไรคะ
โจ๊กก็ได้ครับ
อ้าวไม่ชอบกินโจ๊ก
แต่เมื่อกี้บอกไม่กินโจ๊กมีข้าวต้มปลา มีโจ๊กรวมหมูมีข้าวต้มแห้งเกี๊ยวกุ้งด้วยบอสเกาเหลาเลือดหมู แต่ไม่เอาโจ๊กใช่ไหมเอาแต่ข้าวต้มใช่ปะ
เอาข้าวต้มรวมหมูก็ได้ครับ
เกี๊ยวกุ้งด้วยไหม
เกี๊ยวกุ้งด้วยก็ได้ครับเผื่อติด
จะร้องไห้แล้วเนี่ยว่ะ พี่สมเกียรติจะร้องไห้แล้วเนี่ยว่ะเต้นเนี่ย
บอกเขาว่าหันมาโบกมือให้กล้องข้างหลังนะครับ
อินดู
เขาอาจจะเหนื่อยมากๆไงคะขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของ
เป็น moment ดีๆ ทานให้อร่อยนะคะสู้ๆค่ะเมื่อกี้เราสั่งอะไรอยู่นะ
โจ๊กค่ะโจ๊ก
โจ๊ก
โซคู น้องๆจะเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันพูดจริง
โซคูร้องเพลงอะไรอะเลี้ยง
เออเรียกเพลงนี้เหมือนกันใช่ใช่ ต้องแบบต้องผมป้ายอีกเรื่องมาก่อนนะต้องผมป้ายไม่มีผู้หญิงเลยเนาะอ่ะคุยอะไรกับพี่ณัฐยศคะสั่งให้พี่นะครับ
กินอร่อยโตไวๆนะครับ ไม่ได้
โตแล้ว
โตแล้วกิน
ได้ของแล้วทานได้เลยนะครับ
อะไรอีกอะไรอีก
แค่นั้นแหละ
แค่นี้เหรอร้านต่อไปอะไรที่แบบว่าอยากกินอยากกินนี่ยง
อยากกินยงเลย
โนฮือ
เฮ้ยเวลาเราก็ตกใจนะ
ฮือลูกค้าไม่รับของแล้วครับไม่รับค่ะพี่ทานเลยค่ะ
โอเคครับ
โรตีป้าดีไหม
ได้ค่ะแต่ก็รอนานคนก็รอนาน
ได้หมดแล้วอันนี้คือได้ไปหมดแล้วนะคะผัดไทยอะไรดีผัดไทยเตาถ่านผัดไทยบอสตัน
จริงๆร้านมันมีเยอะเลย ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
กะเพราไงเมื่อกี้อ่ะมีร้านกะเพราปากระเบิดถ้าเขากินเผ็ดไม่ได้อ่ะชื่อร้านน่ากลัวมากเลยกะเพราปากระเบิดอ่ะ ร้านต่อไปนะคะเป็นร้านเตี๋ยวตุ๋นนะคะอยู่ข้างๆบ้านแถวบ้านเรานี่เองนะคะเป็นร้านที่เราแวะซื้อบ่อยๆนะคะจะบอกว่าพออ่านปุ๊บแล้วหิวอ่ะรู้สึกแล้วว่าเริ่มหิวเนี่ยข้าวไก่ตุ๋นมีน้ำซุปตุ๋นและน้ำจิ้มสามรสรู้สึกแบบอร่อยขึ้นมาทันทีเลยไก่ตุ๋นราดน้ำจิ้มสามรสข้าวไก่ตุ๋นนะคะและก๋วยเตี๋ยวรวมหมูแน่สองอย่างเอาเส้นอะไรดี
เส้นหมี่ขาวแล้วกันนะคะ
แห้งน้ำข้นต้มยำ
น้ำข้นค่ะ
โอ้ได้รับแค่หมูฟรีด้วยร้านเตี๋ยวตุ๋นนะคะก๋วยเตี๋ยวรวมหมูนะคะตับหมูตุ๋นลูกชิ้นนะคะข้าวไก่ตุ๋นแล้วก็มีแคบหมูด้วยนี่ครบเซตนะคะเป็นของพี่อนุสรณ์ค่ะเราก็จะบอกพี่อนุสรณ์ว่าได้ของแล้วพี่ทานได้เลยนะคะสวัสดีค่ะได้ค่ะพี่ถามแก๊ปก็ได้ค่ะพอดีสั่งให้เขากินนะคะขอบคุณค่ะเจ้าของร้านโทรมาบอกว่าไก่หมดเปลี่ยนเป็นหมูได้ไหม
อะไรคือร้านอะไรคะ
เตี๋ยวตุ๋นแล้วเขาก็งงจะให้แก๊ปเหรอครับต่อไป ต่อมานะคะเป็นผัดไทยเจ๊หมูมีผัดไทยอ๋อมีราดหน้าอ๋อมีหลายอย่างมีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ด้วย
อืม
มีกระเพาะปลาด้วยมีข้าวผัดด้วยเอางงละงง
อยากกินร้านหน้าแต่กินไม่ได้
อ้ออยากกินราดหน้าอ้อเลยกินไม่ได้อ้อก็เลยสั่งให้แกบได้ค่ะราดหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
เอาไก่หรือหมูคะหรือหมึกกรอบ
หมูค่ะ
ราดหน้าหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะสั่งผัดไทยแต่เอาราดหน้า
<laughs>
สั่งร้านผัดไทยแล้วก็เอาข้าวด้วยใช่ไหมเผื่อเขาแบบไม่อิ่มข้าวผัดแล้วกันเนาะร้านผัดไทยเจ๊หนูสั่งข้าวผัดแล้วก็สั่งราดหน้านะคะพี่ไม่กลัวอะไรนะพี่กลัวพี่ปักหมุดผิดเนี่ยตอนเนี้ยพี่ต้องระแวงกับหมุดมากๆเลย เนี่ยเปลี่ยนบัตรเราด้วยนะอันนี้เปลี่ยนเป็นบัตร
หรือว่าร้านเขากำลังจะปิดค่ะ
หรออ่ะเราเปลี่ยนร้านเจ๊หนูก่อนนะคะ หมูสะเต๊ะเฮียตีนะคะเราจะสั่งหมูสะเต๊ะกับขนมปังให้เขากินเป็นเซตนะคะขนมปังแล้วก็หมูสะเต๊ะไซส์ M 12 ไม้ไปเลย
อ้าว อ้าวหรือว่าเขายังไม่ได้รับของหรือเปล่าคะ
อ๋อชอบอ่ะอยากเอามุมไม่ดีของแม่ไปเปิดเผยอยากรู้ไหม
พบคนงงแงหนึ่งอัตรา
ใจมันได้เนี่ยอยู่ๆแก๊ปก็บล็อกเราอะเราสั่งเยอะเกินไปหรือเปล่าเราโทรไปคุยกับพนักงานเขาแล้วนะคะพนักงานเขาก็น่ารักใจดีแล้วก็บอกว่าไม่น่าเกี่ยวนะครับแต่มันบัตรได้อะ ขอเนอะขอเนอะขอเนอะแหงก่อน เดบิตก็แล้วนะเครดิตก็แล้วนะเติมเงินในนั้นก็แล้วนะไม่ได้สักอันไม่ได้กินข้าวละสั่งคือคนอื่นไปหมดแล้วเหลือตะเกาตะเกาไม่ได้กินข้าวเจ้าสีทุ่มไปไม่ได้กินข้าวเจ้าจ้า ให้ได้กินไส้กรอกที่อ้อถอดได้ไปเดียวเนี่ยแล้วเรานะคะก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้บอสทำยังไงมันไม่จ่ายตังค์ไม่ได้อะ
ทำใจครับ
หัวเราะสะใจมากเลยอ่ะ
พี่อุตส่าห์เป็นคนดีนะบอสวันนี้พี่อุตส่าห์แบบจะเลี้ยงแก๊ปให้ได้10 คนตอนนี้เลี้ยงไปได้กี่คน
แปดหรือเปล่าคะเจ๊หนูสเต๊ะ
ไม่เลี้ยงไป7 คนป่ะ
ใช่7 วัน7 คน
พี่ตั้งใจนะคนดีนะเนี่ยแก๊ปบอกว่ะอะไร ไม่ได้กินข้าวเลยหิวแล้วเนี่ยหิว แล้วเราก็จะพยายามทำความดีต่อไปเราจะสู้ จนเลือดหยดสุดท้ายสู้จนหลังชนฝาเราได้เอาไหม